ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมาถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์และน้ำมันเฟืองท้ายนะครับรถ Isuzu All New D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับผมน้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้เป็น Long Time High Tech นะครับและน้ำยา engineflush Plus นะครับผมขั้นแรกนะครับเทน้ำยา ฟลัชชิ่ง นะครับผสมไปกับน้ำมันเครื่องเก่าก่อนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับทำการสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สิบนาทีนะครับให้น้ำยา ฟลัชชิ่ง นะครับเข้าไปทำงานนะครับล้างคราบเหนียวคราบตะกอนต่างๆภายในเครื่องยนต์นะครับผม ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกนะครับ ครับน้ำมันเครื่องเก่าก็ที่ผ่านการ ฟลัชชิ่ง แล้วก็จะมีความลื่นแบบนี้เลยนะครับไม่มีความเหนียวนะครับทำให้น้ำมันเครื่องเก่าออกจากตัวเครื่องยนต์หมดเลยนะครับผม เราจะใช้ทั้งการถ่ายและการดูดนะครับเพื่อเอาน้ำมันออกให้หมดจริงๆนะครับผม พร้อมกับเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องครับผม เป็นกรองน้ำมันเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นกรองแบบนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นครับทำการเทน้ำมันเครื่องเลยนะครับ Long Time High Tech เบอร์ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับตัวนี้นะครับเหมาะกับรถยนต์เลขไมล์น้อยนะครับและใช้งานไม่หนักมากนะครับตัวนี้ จะใช้ประมาณอยู่ที่เกือบเกือบเจ็ดลิตรนะครับผม เช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับตามที่เครื่องยนต์ต้องการนะครับผม ต่อมานะครับทำการถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับผม น้ำมันเกียร์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสีเหลืองขุ่นๆหน่อยนะครับผม น้ำมันเกียร์ตัวนี้นะครับจะใช้เป็นตัว Top Tech เบอร์ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับผม ใช้อยู่ประมาณเกือบเกือบสามลิตรนะครับเราจะเติมไปนะครับ และขันน็อตปิดตัวถังน้ำมันเกียร์นะครับให้สนิทนะครับ ต่อมานะเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับเบอร์ เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ นะครับผม ทำการถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายก่อนนะครับผม ครับจะมีความหนืดมากเลยนะครับน้ำมันเฟืองท้ายนะครับผม และขันน็อตปิดตัวถ่ายนะครับ ต่อมานะครับทำการใส่น้ำมันเฟืองท้ายเข้าไปเลยนะครับ เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ นะครับตัวนี้นะครับผม จี แอล ห้า นะครับ และบริการฟรีนะครับล้างทำความสะอาด Air โฟร์ นะครับให้ฟรีนะครับผม แล้ววันนี้ลูกค้ายังเลือกเปลี่ยนกรองอากาศ Back โฟร์ ด้วยนะครับผม นี่ครับ กรองอากาศ Back โฟร์ เป็นกรองอากาศผ้านะครับล้างน้ำได้นะครับผมใช้งานได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับ และยังเลือกเปลี่ยนกรองแอร์ด้วยนะครับเป็นกรองแอร์รถยนต์ของทางร้านเลยนะครับผมเปลี่ยนง่ายนะครับผม ครับ และบริการฟรีจากทางร้านอีกอย่างนะครับอันนี้จะเป็นการเช็ดทำความสะอาดห้องเครื่องให้ฟรีนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับสนใจถ่ายน้ำมันเครื่องกับร้าน Nada Racing Shop นะครับสามารถติดต่อได้ตามที่เบอร์ด้านล่างหรือมาตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ